ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาทได้เงินจริงแน่นอนไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเอาโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เรากดมาที่ Google Play Store หรือว่า App Store นะครับจากนั้นดูในคลิปนะครับผมจะมีรูปและก็ชื่อของแอปเนี่ยสามารถพิมพ์ชื่อค้นหาติดตั้งได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet หนึ่งร้อย บาทนะครับต่อหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะเป็นแอปนี้เลยมีชื่อว่า Kokobot นะครับดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเงินรางวัลที่ผมแลกไปแล้วก็เติมเข้าไป Truemoney Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับวิธีการสมัครของ Kokobot นะครับผมก็มีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรในส่วนของแอปนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวกดตกลงไปก่อนนะครับเพราะว่าผมได้แลกเงินแล้วก็ได้รับเงินเข้า Wallet เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ที่ผมเปิดคลิปให้ดูเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานนะครับด้านบนตรงนี้จะมีทั้งหมดสามเมนูนะครับสามเมนูนี้ทำอย่างไรนะครับผมอ่ะเราก็มากดที่เมนูที่หนึ่งเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเชิญชวนเพื่อนในการสร้างรายได้การแนะนำเพื่อนเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันทำได้ทุกคนรับคะแนนได้สูงสุดถึง หมื่น คะแนนต่อหนึ่งคนแล้ววิธีการเชิญล่ะเชิญอย่างไรตรงนี้จะมีรหัสโค้ดอ้างอิงของเราที่เราสามารถใช้ในการแนะนำเพื่อนต่อได้กดแบ่งปันตรงนี้นะครับเพื่อที่จะแชร์นะครับผมกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็สามารถแชร์ไปยังช่องทางอื่นๆได้นะครับจะเป็นกลุ่มใน Facebook ฟีดข่าวบน Facebook หลักเราแชท Messenger แชร์ไปยังแฟนเพจของเราหรือ Telegram Twitter ถ้าเราอยากได้เป็นลิงก์เนี่ยเราก็ส่งเข้าไปในแชทก่อนแล้วก็เอาไปโพสต์ลงในส่วนของ YouTube เป็นคลิปวิดีโอต่างๆทำได้หมดเลยนะครับต่อมานะครับจะมีสองข้อตรงนี้ที่เขาเขียนเป็นอธิบายในการรับคะแนน หมื่น คะแนนนะครับข้อแรกนะครับเมื่อคุณแนะนำเพื่อนคุณจะได้รับคะแนนเนี่ยจากเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดเลยเมื่อมีการตอบโครงการหรือมีการทำแบบสำรวจหรือว่ามีการรับคะแนนมาเนี่ยเขาก็จะแบ่งให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนะครับข้อที่สองนะครับก็จะได้รับทีละหนึ่งร้อยคะแนนจาก หมื่น ที่เราได้รับมานะครับเราได้รับทันทีหนึ่งร้อยคะแนนส่วนคะแนนที่เราได้รับมาทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับผมเห็นไหมคะแนน หมื่น คะแนนเขาจะรวมไว้ให้เราตรงนี้ส่วนคะแนนที่เราได้รับจริงๆที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้สาม เก้า สอง เจ็ด หนึ่งเราก็กดรับนะครับมันก็จะรวมขึ้นไปที่ด้านบนขวามือนะครับอันนี้คือคะแนนที่เรานำไปแลกเป็นเงิน Truemoney Wallet ด้านบนขวามือตรงนี้เลยเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของบัตรกำนัลในการแลกเงินรางวัลนะครับจะมี GrabMart นะครับ Lotus True Money Wallet Lazada เราก็สามารถเลือกรายการที่เราต้องการแลกเงินได้เลยสมมติว่าเราอยากจะแลกเป็น True Money Wallet อ่ะเรามาดูคะแนนของเราก่อนว่าครบหรือยัง เจ็ดหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบแปด อัตราการแลก หนึ่งร้อย บาท สี่หมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน ผมสามารถแลก หนึ่งร้อย บาทได้ หนึ่ง ครั้ง ก็กดตรงลูกศรตรงนี้เลย กดเข้าไปนะ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะมีช่องให้เราใส่ในการรับเงิน ไม่ต้องใส่เบอร์ Wallet นะครับ ให้เราใส่อีเมลแบบนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ใส่อีเมลลงไป แล้วทำการกดซื้อ จากนั้นกดบันทึกกดซื้ออีกรอบหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยในการซื้อนะครับ จากนั้นรอการตรวจสอบนะครับ มันจะขึ้นสถานะคำว่าขอนะครับ อันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งเดือนห้านะครับ ที่ผมทำการซื้อไปตรงนี้ แล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับ วันที่ยี่สิบเก้านะครับ เดือนสี่ ก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ พอมันตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน มันจะขึ้นความสำเร็จ จากนั้นให้เราเข้าเช็คในส่วนของอีเมลที่เรากรอกไป แล้วเราก็ไปเติมเงินเข้า Wallet ของเราได้เลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้ในการแลกเงินรางวัลนะครับ ต่อมาเป็นเมนูที่สามนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าบัญชีนะครับ ก็มีการปรับแต่งการตั้งค่าแอป การติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็การออกจากระบบประมาณนี้เลย ต่อมาเรามาดูในส่วนของขั้นตอนการทำรายได้สำหรับ True Money Wallet แอป Kokobot นะครับ หลายๆคนเนี่ยรู้จักและก็เข้าใจในส่วนของขั้นตอนการทำเงินอยู่แล้วว่ามันคืออะไรทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับ เรามาดูในส่วนของ สิบ คะแนนเป็นโบนัสนะครับ โบนัสตรงนี้เราจะได้รับจากการตอบโครงการเนาะในการรับคะแนนเราก็กดรับคะแนนแบบนี้ได้ แล้วจำนวนโบนัสตรงนี้เนี่ยเราต้องไปทำตรงไหนนะครับอ่ะตรงนี้เขาจะมีโครงการ ยี่สิบห้า คะแนน โครงการ ยี่สิบห้า คะแนน ให้เราตอบโครงการนะครับ ถึงเราจะได้รับคะแนนโบนัส ยี่สิบห้า คะแนนการตอบโครงการเนี่ยทำง่ายที่สุดแล้วนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะได้รับคะแนนไม่เยอะแต่ว่ามันยังทำได้เรื่อยๆนะครับ โปรดอัปโหลดรูปภาพการขนส่ง การขนส่งจะเป็นรถจักรยานยนต์ จักรยาน รถไฟ เครื่องบิน รถยนต์ เรือ ได้หมดเลยนะครับ ที่เป็นการขนส่งถ่ายรูปลงไปแล้วก็อัปโหลดนะครับ ต่อมา ยี่สิบห้า โครงการรูปภาพสัตว์ แล้วก็ถ่ายรูปภาพสัตว์ลงไปนะครับ การขนส่งอันนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่เราก็เลือกเลย สองรูปนี้ใช่หมดด้านบนนะ แล้วเราก็กดส่ง การขนส่งอันนี้มีชื่อว่าอะไร แล้วก็พิมพ์ลงไปเป็นภาษาไทยได้เลย อันนี้ดูเป็นรถเก่านิดหนึ่ง แล้วก็เขียนไปเลยรถยนต์นะครับ แบบนี้ แล้วเราก็กดส่งนะครับ ยี่สิบห้า คะแนน โครงการสัตว์นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าอะไร กระต่าย แล้วก็เขียนลงไปนะ กระต่ายเลยเป็นภาษาไทยนะครับ นี่กดส่งนะครับ แล้วก็จะได้รับ ยี่สิบห้า คะแนน ทำง่ายที่สุดแล้วสำหรับโครงการนะ โครงการสัตว์นะครับ ผมก็สามรูปนี้ใช่นะ กดส่งนะครับ แล้วก็ได้รับคะแนนแบบนี้เลยในการตอบโครงการเนาะ ต่อไปการทำแบบสำรวจ สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ให้เรากดตรงลูกศรเพื่อที่จะเข้าไปทำในส่วนของแบบสำรวจได้เลย ซึ่งการทำแบบสำรวจเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลด้วยนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบในการทำรายได้นะครับ ก็อยู่ที่ความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีรางวัลให้เราทำนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เข้ามาทำได้เลยนะ ก็ทำได้ทั้งคอมพิวเตอร์มือถือนะครับผมก็คะแนนเนี่ยก็ตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปนะในการรับรายได้นะครับ ก็ใช้เวลาทำพอสมควรแต่ละอัน ใครที่ถนัดในเรื่องของการทำแบบสำรวจอยู่แล้วเนี่ยเราก็เข้ามาทำได้นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเว็บไซต์ของ BitLab นะ แล้วก็ยังมีเว็บไซต์อื่นๆนะครับที่เราสามารถเข้าไปทำในส่วนของเงินรางวัลได้เลยสำหรับการตอบแบบสำรวจแบบสอบถามนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็ลองไปสมัครทำดูได้นะครับ เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ